สวัสดีครับเพื่อนๆชาว stock photo ทุกท่านครับวันนี้ John Stocker จะมาสอนวิธีการทำไม้กระดานนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ รูปที่ส่งเข้ามาให้แล้วกันนะครับ รูปไม้กระดาน นะครับ ของใครก็ถ่ายกันเอาเองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำแล้วกันครับ อย่างแรกครับ double click ที่ Layer Background ครับปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกเสร็จครับ ทีนี้ครับไปที่เมนู Edit นะครับ Transform Perspective ครับ นะครับนะ เราก็ดึงครับดึงลากตัวนี้ออกไปนะครับ ดึงออกไป ดึงออกไปนะครับดูนะครับ ดึงออกไป แล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามาหน่อย นะครับ ดึงถอยมานิดนึง ครับ นี่ครับใช้เครื่องมือนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับลองทำกันดูได้นะครับ เสร็จแล้วครับเรา ซูมไปดูหน่อยนี่ครับได้แล้วครับ เราก็เซฟเป็นไฟล์ PSD นะครับ เซฟเป็นไฟล์ PSD แล้วเราก็เอารูป ที่เราต้องการจะซ้อนไม้เข้าไปก็เอามาซ้อน ใส่ในนี่เลยนะครับ ใส่ใน layer ซ้อน layer นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ John Stocker ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ผู้ฉลาดผู้เข้าแต่งก่อน ขอวิงวอนชาวไทยทุกหมู่ ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง พวกเขาครองมรดกสืบไป